สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ใน Sakura School Simulator อีกแล้วนะครับผม ก็ได้นะครับมาแล้วก็รับทางการนี่เป็นแบนชุดตำรวจนะครับ อุ้ย หวังว่าไม่จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนชุดตำรวจนะครับ ก็ ผมก็จะมาไปฟ้องตำรวจ แต่ มาไปฟ้องตำรวจก็ เดี๋ยวจะ ทำไมค้างวะ มันมีอะไรเอ่ย ชุดอะไร อันนี้แล้วกัน เอ้าทำไมมันค้างเลยเนี่ย เอ้าทำไมค้างอ่ะ โอเค โอเค ผมน่าไม่เจอกันใหม่แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะปรับให้เป็น3 ทุ่มแล้วกันฮะ โอเค ได้เวลา3 ทุ่มแล้วฮะ โอ้มืดอยู่ดีเลย โอเค มันก็ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเดี๋ยวสร้างกันนะฮะ โอเค พร้อมกันเลย นี่สักอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อุ้ย มันมาจากไหนกันแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่เน่ตายไปซะ เฮ้ย ผมนี่อยากผมเจอภารกิจ เฮ้ย อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้โห มันมาจากไหนกันแล้วเนี่ย เฮ้ย เอาอีกแล้วอุ้ย ตายเกือบ อุ้ย ไปแล้วไปแล้วเอาไปจากุซ่าก่อน จากุซ่า โหมันว่าหวังว่าจะไม่ทันเลยนะ เร็วเร็วเร็ว นี่ เอาไปซะ เฮ้ย ยากุซ่าอยู่ไหน ยากุซ่าหนึ่งคนอ่ะ นี่ไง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 มันตู้ตายไปซะ ไป นี่แผนที่ยากุซ่าอันหนึ่งนะ เฮ้ยไม่เอา เก็บปืน นี่ นี่ไง โอเค ปืนมันต้อง โอเค นี่เราก็จะมา ชวนโครงกระดูกนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคไปกันเลย ไปด้านบนกัน ไปด้านบน ไปนั่นเลย นั่ง อุ๊ย เฮ้ย เกือบ เดี๋ยว ใช่เฮ้ยจะมาชกเตรียมชกเฮ้ยเกือบชกเลย นี่โอ้โหตายไปเลยโอ้ตายฟรีๆเลย ไป เฮ้ยพร้อมกันแล้ว นี่แน่ โอ้ที่นี่เหรออุ้ย โครงกระดูก นี่อุ้ย นี่ นี่ เฮ้ยยังไม่โดนยังไม่โดนเฮ้ยเอาไปเลย ยังไม่ตายโอเคตายแล้ว โอเคตายแล้ว ไป 2F อุ้ยมันเข้าไปกันหมดแล้วฮะ นี่อะไร อุ้ยไม่มีใครอยู่วะ เฮ้ย โอ้ ได้วะ ลงไปข้างล่างดีกว่า ไป มาไปฟ้องตำรวจนะกันฮะ ไปบ้านโฮบอยกันฮะ สวัสดีครับ เอา ตายไปเลยเฮ้ยอีกแล้วเหรอตายไป แล้วหยิก หลังจากขึ้นเลย โอ้โห นี่ว่าเราไปแล้วเรา อุ้ยหมาไปฟ้องตำรวจแล้ว อุ้ยหมาจะหนีไปไหนวะเนี่ย หมาไปแล้ว ฟ้องตำรวจ อุ้ย เฮ้ย โอ้ยชนเราทำไมอ่ะ เฮ้ยโอ้ชนเราทำไมวะเนี่ย ชนเอ้ยชน เฮ ย เฮ้ยเฮ้ยติดปะเอ้ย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 ยิงนี่ โอ้ชนเลยทีเนี้ย ชนเลยทีเนี้ย นี่แน่เออ อุ้ย โอ้ชนไม่ได้ ต้องชนเลยเพียง รถตำรวจวิ่งผ่านมาโอ้โห รถตำรวจมันก็ชนเลยกันเนี่ย โอ้โห นี่แน่ อุ้ย เกือบ นี่แน่โอ้ ตายไปแล้วเรา อุ้ยไอ้ไมเฟน โอ้ไปสักครู่ นี่ สายน้อยเป็นพุง 2F 1F สคู นี่สระน้ำว่ายน้ำเหรอ ว่ายน้ำดู ว่ายน้ำได้เหรอเนี่ย อันนี้ อะไรเอ่ย นี่มันลาดตรงนี้ เฮ้ยนี่มันลาดเค้ก โพลิสอ๋อนี่มันโพลิสหนึ่งก็คือหนึ่งเขา มีอยู่หลังเขาที่มีอยู่หลังเขา นี่อะไร อันนี้อะไร หมวดแต่งงานอ๋อนี่หมวดแต่งงาน ซูชิอันนี้ปิดแล้วนะ เข้าไปดูสิว่าคาเฟ่มันไม่ปิดเลยฮะ ไปอเมซอนปาร์ค ไป มา โอเคตรงนี้เป็นคุณแมวก่อนนะ ถูกไหม ไป ล่าท้าผีมันก็ไปแล้วนะ ล่าท้าผี ไม่ต้องเอาดิเอ้ย นี่มันพอกัน โอ้ ตายไปเลย ตายฟรีๆเลย เอา ทำไมตำรวจไปไหนวะ ตำรวจไปไหนวะ ตำรวจ เฮ้ยตำรวจเข้าไปแล้ววะ โอ้คุณตำรวจหายไปไหนวะ คุณตำรวจ คุณตำรวจ โอ้ย โหตายเลยวะ อ่ะไป เอาสู้มันก็ มีการต่อสู้กันนะฮะ ตายแล้วฮะ ไป ยังมีโพลิสอีกโพลิสหนึ่งคืนนี่เลย อยู่หลังเขา บ้านแบง ระเบิดมา ระเบิดหายไปไหน ไม่มีเลย อันนี้อะไรเอ่ย เอาศาลเจ้าก่อนวะ อันนี้อะไร ปราสาท นี่โอต้าแมนดูเนี่ย อันนี้อะไร เฮดเฮาส์อ๋อ มันคือ บ้านมันหลังใหม่วะ เดี๋ยวซ่า ไป พร้อมที่จะลุยนะฮะ โอ้โห เอ้า โหตายเลย โอเคครับผมจากนี้ก็นึกจะอยากไลค์ก็แชร์ตามช่องนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ